เอาครับผมมา ก็ตอนนี้จะเป็น ตัวของนาจานะ เราก็จะ คือตอนนี้อยู่ในหลอดเบล4ซึ่งตอนนี้จะเจอ เป็นบอสนาจานะ คือเราจะอัดคลิปพูดบ้างเราจะอัดคลิปพูดและตอนตีบอสนะ เราจะมาอัดคลิปตีบอสกันนะ แล้วเราจะพูดแล้วนะเพราะว่า ถ้าเดี๋ยววิดีโอเงียบแล้วมันน่าเบื่อนะใช่ไหม เดี๋ยวนี้เลยเราจะให้ดูเราเล่นแบบ เราเอามาเป็นตัวของโจนเรามาเป็นตัวของโจนอัลเทอร์นะ ก็จะใส่ buff นะ buff เลเนให้หมดเลย โอเคแล้วก็เปลี่ยนเป็นเมอร์ลินเลย เพราะเมอร์ลินสามารถ buff ที่แบบแรงมากๆได้อะ <laughs> เนี่ยคือการแบบว่าเปิด ทั้งหลบทั้งเกาะนะเปิด ทั้งหลบทั้งโล่อมตะเปิดทั้งสองอย่างเลย แล้วก็ใส่ buff เมอร์ลิน เราอันนี้คือกะพิชิตใน turn เดียวเลย ก็จะ รีบ buff นะรีบ buff เพื่อให้แบบ ทำ damage ให้แรงที่สุดเท่าที่จะทำได้ ก็มา ดูว่าจะตายไหมจนออเทอร์เราก็ใส่เป็นจอกดำนะจอกดำจะ สามารถทำให้โฮกูเราแรงขึ้น ไม่ตาย <laughs> ไม่ตายโอเคติด burn คือไม่ตายอะโอ้โหเฮ้ยแต่แรง โอเคครับ ประมาณนี้ ทำไม โอ้มันก็หลบเหมือนกัน โอเค เข้ามา หลบเท่าไหร่หลบ3ฮะ อะไรคืออ๋อ3ครั้งโอเค หลบ3ครั้งนะ แล้วเราจะตีไปก่อนนะเพื่อให้หลบมันแตก ชนะง่ายชนะง่ายๆ เอา คือตอนนี้ก็แนะนำว่าให้เป็นตัว damage 1ตัว อุ้ยหูแรงมาก โอเค ติดเกาะ แนะนำให้เป็นตัว damage สัก1ตัว แล้วก็เอาตัว sup มา buff เอาแบบเยอะที่สุดที่จะทำได้ แล้วก็ยิงไปเลย แบบเนี้ยผม เอาตัว sup ไป แล้วก็ไปยิงนาจานะก็ เฮ้นะแล้วก็ ข้างหลังอีก2ตัวไม่ได้ใช้นะครับ คือเอามาเก็บบอลนะ ตัวข้างหลัง2ตัว เอามาเก็บบอล แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็น โจนอัลเทอร์นะ ตัวคนที่ burst damage ได้แรงที่สุดในทีมผมนะ ทีมของผมนะ แล้วก็ มีเลเนส ที่ buff แล้วให้เกจ ครับผม เวเวอร์ก็ให้เกจ ใส่คาริสโคปก็ได้ แต่ว่า damage จะไม่เยอะขนาดนี้นะ แต่ใส่จอกดำอ่ะ มันจะมีข้อเสียตรงที่ว่า เราจะไม่มีเกจใช้ ข้อเสียเราจะไม่มีเกจใช้ครับเรา ไง ก็คือถ้าเกิดเรา buff เนี่ย ถ้าเกจไม่เต็มก็ ต้องเก็บเกจเอาเนี่ย คือก็ต้องมีตัว sup ที่ให้ เกจเราเยอะๆนะ ถ้าจะใช้จอกดำ ครับ นะอันนี้ก็จะเป็นไม่ใช่ ก็ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็ถ้าเกิดอยาก add ก็สามารถ add ได้นะครับ ผมครั้งก่อนลืมบอกใช่ไหมว่า เฮ้ยครับผมคือถ้าจะ add มาใช่ไหมก็ นี่เดี๋ยวบอก ให้ก็คือใส่นี่ครับใส่ข้อความใน message ครับ บอกว่าอะไรนะTTT ก็ได้พิมพ์ว่า TTT ทีแล้วผมรับทันทีไม่สนเวลเท่าไหร่นะเพราะปกติผมจะรับตอนเวลเยอะๆเวลมากกว่า120ถ้าพิมพ์มา TTT ใน message ผมรับเลยไม่สนเวลเท่าไหร่ด้วยรับเลย นะครับผมก็ ครับวันนี้ก็มีแค่นี้นะ ครับผม เดี๋ยวข้างหน้าจะเป็นบอส ตัวไหนก็เดี๋ยวมาอัด นะครับผม ครับ ผมไปแล้วนะครับผม ผม ไปแล้ว